มาก็ฝันเห็นเพิ่นนั่นล่ะตอนแรกก็สิได้มาหานั่นคือว่าฝันว่าตำรวจจับนั่นล่ะ
อืม อ๋อ ครับ
บัดนี้ว่าอยู่กับแม่สองคนแม่ก็เลยได้กราบแม่ว่านั่นล่ะก็เลยตอนเช้ามาเลยซื้อขนมมาห่อหนึงบ่หมดกินหมดแล้วล่ะ
ครับ มาเซ่นไหว้เพิ่น
ไหว้เพิ่นห่อเดียว
ครับ
ก็เลยจุดธูปขอโชคนำเพิ่นนั่นล่ะที่ได้ 43นั่นก็เลยว่างวดนี้แต่ว่าคันถืองวดนี้ก็สิซื้อของมาให้อยู่ให้กินอยู่ว่า
อืม ครับ
ถ้าถืองวดนี้งวดหน้าสิเฮ็ดบังสกุลให้เพิ่นสี่กอง
โอ้สิซักบังสุกุลเลย
สักบังสกุลให้สี่กองนี่งวดหน้านี่3ตัวตรงๆนี่ว่า
ครับ ครับขอ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อ๋อ
เอ้ยมื้อเช้านะ
โอ้กวดจดแฟนเลยตัวนี้
กวดเฮือนกวดซ่านให้เพิ่นสะอาดสะอ้านให้เพิ่นให้โชคให้ลาภ
อืมๆ อืมๆๆ
เพิ่นได้อยู่ได้กินเพิ่นก็มีพลังมีกำลัง
ครับ
ดีอกดีใจให้โชคลูกเต้าเหล่าหลานที่บัดนี้
เออๆๆๆครับ
พอมันเลยว่า นี่ล่ะเพิ่นให้43นี่ล่ะ
อืมเพิ่นเลยให้มาให้ 43เลย
แม่นี่ล่ะ พ่อแม่อยู่นี่อยู่นำกันนี่ล่ะ
อ๋อ
ก็ทั้งเอื้อยทั้งปู่ย่าตายายก็อยู่นี่ล่ะให้โชคลูกหลานเด้อ
ครับ เพิ่นให้โชคให้ลูกหลานอยู่นี่เลย
เพิ่นให้มื้อนั้นยังว่าตรงๆเลยโอ้เจ้าว่า 43นั่น้กอมัน
โอ สิ ครับ
จะได้ตามมาอีกเบ้อมาขอโชคกับแม่อีกก็เลยซื้อผลไม้รากไม้ซื้อต้มขนม
อืม
มาเลี้ยงเพิ่นให้เพิ่นดีอกดีใจนะให้เพิ่นมีพลังช่วยลูกช่วยหลานว่าให้โชคให้ลาภ
อืม ครับ สู้ต่อ อืมอ
มาขอืโชคขอลาภให้ลูกหลานได้โชคได้ลาภว่า
ม ครับก็เลยมาขอเพิ่นต่องวดเลย
มาขอซื้อมาให้เพิ่นแล้วเพิ่นก็ได้รับปากกับเพิ่นไว้แล้วนะกอมัน
ครับอืม
มื้อนั้นนั่น
ครับ
ว่ากันลูกหลานได้โชคได้ลาภนำให้กันแม่หรือว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายให้ก็
อืม
สิบ่ลืมดอกสิเอาผลไม้รากไม้หรือว่าข้าวต้มขนมเขาหรือว่าอาหารหวานข้าวทุกอย่างล่ะมาให้อยู่ให้กินอยู่ว่า
อืม ครับ
ก็พอดีมันก็เข้าอีหลี
อืม
พอมันสิได้มาขอเพิ่นอีกมื้อเช้านี่
บ่
ขอโชคนำเพิ่นอีกว่าขอจัก2-3งวดนี่ล่ะคันเป็นไปได้นะ
ครับ
ก็ว่าเพิ่นให้ตรงๆอยู่ก็มัน
ครับ
หรือเพิ่นสิสงสารใช้อีกงวดนี้ก็บ่แน่นะก็มันก็ตรงกันยังมีความเชื่ออยู่นะผมเองยังมีความเชื่ออยู่ว่าแม่นี่คงสิช่วยลูกว่าสงสารลูกบ่มีอยู่มีกินคิดว่า
อืม ยังครับครับ อืม
ผมก็เลยเฮ็ดไปคือเลี้ยงเพิ่นแล้วก็ดีอกดีใจเพิ่นก็ได้กิน
ครับ เลี้ยงเพิ่น ครับ
เพิ่นก็สิมีพลัง
ให้ติ อืม
งวดที่แล้วก็มาจุดธูปขอนะคะ
จุดธูปขอที่งวดที่แล้วที่ได้43นี่เลย
43ตรงๆเลยบ่ต้องกลับบ่
บ่ได้ตั้งใจหยังมาเนี่ยมาร้านค้าเนี่ยก็ผ่านไม่จอดรถไว้ก็ย่างเข้ามาซื่อๆมาก็ฝันเห็นเพิ่นนั่นล่ะตอนแรกก็สิได้มาหานั่นคือว่าฝันว่าตำรวจจับนั่นล่ะ
อืม อืม อ๋อ ครับ
บัดนี้ว่าอยู่กับแม่สองคนแม่ก็เลยได้กราบแม่ว่านั่นล่ะก็เลยตอนเช้ามาเลยซื้อขนมมาห่อหนึงบ่หมดกินหมดแล้วล่ะ
ครับ มาเซ่นไหว้เพิ่น
ไหว้เพิ่นห่อเดียว
ครับ
ก็เลยจุดธูปขอโชคนำเพิ่นนั่นล่ะที่ได้ 43นั่นก็เลยว่างวดนี้
อืม
แต่ว่าคันถึงวันนี้ก็สิซื้อของมาให้อยู่ให้กินอยู่ว่า
ครับ
ถึงวันนี้วันหน้าสิเฮ็ดบังสกุลให้เพิ่นซี่กอง
โอ้สิซักบังสุกุลเลย
สักบังสกุลให้ซี่กองนี่งวดหน้านี่3ตัวตรงๆนี่ว่า
ครับ ครับ ขอเพิ่นล่ะเนาะ
ขอแล้วแต่ว่ามันได้2โตนี่เฮ็ดจะได้เนาะนี่ว่า
มันบ่ได้สามตัว
นี่ตัวจุดมื้อเช้านี่ถูกเครื่องท้ายที่ผมจุดนี่ว่าท่านได้ไปใส่อยู่
อืมอืมอืม
ผมว่ามันเป็นหยังเลยมึงแม่เฮ็ดใจ
มื้อเช้านี่บ่
นี่ร้านโทรมาเมื่อเช้านี่ผมว่าสิไปไปใดผมยังคิดบ่ออกเลย
อืม ตัวกลางบ่ฮู้ครับ
ครับก็ผมว่าหรือเพิ่นให้2โตนี่บ่
4334ตัวเก่านี่บ่
ตัวเก่า
อืม
เลขมันมาตัวเก่าอยู่แล้ว
เลขงวดนี้มาตัวเก่า
ครับตัวเก่าแต่ว่ามันสิ มื้อนั้นมันออกบนแม่นบ่
ครับ
นี่มันสิกลับสลับมาออกล่าง
ผมแนมๆเบิ่งคืออิหยังเนาะ 5 3 5 4
คือตัวใดผม บ่ก็ตัวนั้นก็ผมหมู่แล้วแต่ผมก็ไปตรงๆนั่นล่ะอิหยังล่ะ
อืม
34นั่นล่ะผมเอง
34
304
อ๋อ304
ครับเลข3ตัวไหน
ครับ อืม
เป็นสั้นก็943มันมี2 เลขนี่ล่ะที่พ่อสิคำนวณเบิ่งนะว่ามันน่าจะเป็นไปได้นะ
อืม ครับ
ผมว่ามีประมาณนี้เองแค่นี้เองล่ะ
อ๋อ บ่
นอกเหนือนั้นก็บ่มีเลข2ตัวก็ซื้อเอา34 43เท่านั้นต้นน่ะ
ครับ
แม่นก็บ่ต้องไปหลาย
ตัวกลางมันแบบมันลางๆเนาะ
คันบ่0ก็9นะตัวกลางนี่
อ๋อครับ
แน่นอนล่ะผมว่าคันบ่0ก็9
394
394แล้วก็
อืม
304
304
ครับ2เลข2หางแค่นี้ล่ะ
ครับ
แต่ก็เลข2ตัวก็ซื้อ34 43แค่นั้นพอ
อืมๆๆๆ
บ่ต้องไปเอาหลาย
ครับ
แม่น
งวดที่แล้วก็จุดได้ตัวนี้เนาะค่ะ 34
งวดที่แรกได้343
343
343
ครับงวดที่แล้วได้343มางวดนี้นี่ละเป็นจังซี่นี่ผมก็สิ
3 9บ่ผมโอ้มันแม่นเก้าแล้ววะ
ผมว่า คันบ่เก้าก็ศูนย์อย่างว่า
ครับ
แต่บางคนก็ว่าศูนย์บางคนก็ว่าเก้าผมก็จักสิ
แต่ว่าพ่อเดือนนี่ ตัวกลางนี่คิดว่าเป็นตัวใด
ผมว่าเก้าพุ่นแหล้ว
เก้า
มื้อเช้าผมเบิ่งว่าคือจังเก้าล่ะ
จั่งใดก็เก้าล่ะเนาะ
คันแต่เก้านี่คือเปอร์เซ็นต์หลายกว่านะเปอร์เซ็นต์หลายกว่าศูนย์
เปอร์เซ็นต์หลายกว่า ศูนย์ อืม
ผมก็ ว่า394เลยแล้ว
ครับ
แต่ว่า ก็ซื้อกันไว้แน่เนาะ 4 40เนี่ย304นั่น
อืม ครับ
3
ซื้อ กันไว้แน่
กันไว้แน่
นี่ล่ะมีแค่2หางนี่ล่ะ
แต่ตัวตรงกลางมันไม่ชัดเนาะ
อืม
ตัวตรงกลางไม่ชัดก็ให้พิจารณาเอาเองเนาะจักสิ
ตรงกลางมันจะจาง แต่
ครับ
ว่าจังได
มันจะชัดแค่3กับ4
มัน3กับ4นี่ชัดเจนแฮง
ชัดเจนแรง
แต่มันนั่น3 3 4 3นี่ชัดเจนหมดทุกโตเลย
ครับ
เพียงแต่ว่าถูกมันแตกกลางซื่อๆมันพากลางลงมาเลย
อืม ครับ
มันก็อยู่ข้างเดียวกันนี่แหละผมคิดอยู่นี่
อืมงวดนี้เพิ่นสิให้จักงวดครับคิดว่า
สิขอเพิ่นไปเรื่อยๆแหละจนว่าได้อยู่ได้กินพุ่นล่ะก็สิเฮ็ดทำบุญให้เพิ่นแน่ว่าถ้าได้โชคนำก็สิได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
อืม ครับ อืม
เฮาเฮ็ดส่งบุญส่งกุศลมาให้เพิ่นเพิ่นได้รับได้อยู่ได้กินนะ
ครับ ครับ
บอกเพิ่นไว้อยู่บอกแม่อยู่แม่เอ้ยจังได๋ก็
อืม
เบิ่งเรียนแล้วเด้มันขึ้นฝันว่า ก่อนสิออกมานี่มื้อเช้านี่
ครับ
ฝันว่าพ่อใหญ่บ้านห้องนี่พ่อใหญ่วันเฮานี่ล่ะเพิ่นเอาเงินให้20
อืม
บาท
อืม
เพิ่นว่าเอ้ากูช่วยมึงส่ำนี้เด้อกูให้มึงไปซื้อผลไม้
ครับ
ไปเลี้ยงกูบ่มีเงินกูมีส่ำนี้ล่ะให้มึงกูช่วยมึงเพิ่นว่า
อืม อืม
เพิ่นให้มา20 บาทมาเมื่อเช้าว่าสำคัญให้20 บาทบัดนี้
อืมได้ซื้อของเลย
ว่าก็เลยว่าฝันเป็นความจริงอีหลีบ่นี่เมื่อคืนก็ฝันว่าเท่านั้นให้
อืมอืม
เมื่อวันเช้าก็บ่สำคัญให้หลานนะหลานน้อยมานำ
ผมว่าเขียนเลขลงดินให้ผมหน่อย
โอ้ยผมเขียนก็ชัดเจนเลยล่ะผม
เอา เอาให้ชัดเจนเลยเอาเลขที่ว่ามักนี่แหละเอา
มักบ่มักผมก็
ครับที่ว่านี่แหละ เอาให้ชัดๆเลย
ฝันว่าเขาให้เงิน 20 บาท
เอาจังซี่ล่ะเนาะ
ครับ
ตื่นเช้ามาก็ได้20 บาท
ตื่นเช้ามาได้20 บาทซ้ำฝันเป็นจริงอะโลดผมว่า
อืม เอางวดนี้แหละเมียนเลย
แต่ว่า20 บาทนั้น บ่สำคัญปานใดหลานมาเมื่อเช้าเนาะ
อืม
บางทีหานี่เองบางสิออกมาเนี่ยบางตื่นตี
ครับ
5ก็เลย
เป็นเลข
เขียนใส่ดินเนาะ
เขียนใส่ดินเลยเอามือดีกว่าเอาจังสี่เลยดีกว่ามันง่ายดิ
เอา มันสิชัดบ่กันเขียนกลับจังซี่ได้บ่
มัน อ่ะลองเบิ่งอ่ะ
กลับมันตรงจังไดเนาะมันก็ต้องไปที่นี่ที่เนาะ
อืม
นี่3
สาม
เขียนชัดๆนี่เพื่อ FC เพิ่น
อ๋อให้เขียนให้ผมเบิ่งเลย
เนี่ย ย่าน FC เพิ่นสิไปบ่ออกเบิ่งบ่คักนะ
ย่านว่าสิ กลับหัว
3
สาม
9เลข9เขียนอยู่ไหนเนาะโอ้
อืมเอาลองเบิ่งอ่ะ
สีเนาะ นี่ละ9นี่
อืม
นี่เด้อนี่ละ9
เก้า
เอาชัดเจนนี่นี่ละ 9สิชัดมั้งเนาะ
อืม ครับเก้า
ตัวนี้ก็4
สี่
โอ้ย เอาไปเอาไปก่อนนี่ละ
อืม อืมสี่เออ
นี่
ชัดเจน
ชัดเจนวะเนาะ
ครับ
ก็
สาม
94
เก้าสี่ให้ตัดสองตัวเอาเอง
โตสองโตก็ตัดเอาเองเนาะ
ตัดเอาเองเด้อครับ
เบิ่งมักหน้ามักหลังก็ตัดเอาเอง
พี่น้อง มักหน้ามักหลังก็ตัดเอา อ่ะพ่อเดือนเขียนให้แล้วเขียนลงดิน
แต่ว่าก็ อย่าลืมกันไว้ในเด้อ304นั่น
304กันไว้นำ
กันไว้ในหางหนึงนั่น
หางหนึ่ง อืม
กันบ่ศูนย์ก็เก้านะเพราะว่าตัวกลางนี่ผม
บ่
ก็
อืม
ตามผมคิดผมก็ว่าเก้าล่ะ
ครับ
แต่ว่าบางคนก็ว่าศูนย์
ครับเอามองนี้เอาเขียนกลับมาหาผมเลยก็ได้
เนาะ
บ่ต้องกลับหัวดอกเอาตรงๆเลยเอา
ตรงๆเลย
อ่ะเอาต่อไปหันอีก
เอามือถนัดนัดดีกว่า
ครับเอาถนัดถนัดเลย
เอานี่ล่ะแต่แม่บ้านผมผัดกระดาษไอ้เจ้าหัวดิ
บ่เป็นหยังเอาเอาเลย
แม่บ้านผมเพิ่นว่าศูนย์เพิ่นว่า
สาม
เพราะว่าเพิ่นก็มานำมื้อเช้า
อืมศูนย์สี่
นี่ล่ะ
เขียนลงดินให้แล้วครับชัดเจน
นี่ล่ะชัดเจนล่ะ
ชัดเจนชัดเจน
ทำนี่ล่ะ เดี๋ยวบ่มีอีกแล้ว
บ่มีอีกแล้ว
ครับ จนพุ่นละฮอดโค้งสุดท้ายพุ่นละบัดนี้
ครับ
รอแต่ความฝันอย่างเดียวเนาะ
ครับผม
แม่นทีนี้ก็จะรอความฝันว่าถ้าย้ายไปที่เขาไปหาอีกบ่
ครับ
บางเทื่อมื้อแลงเพิ่นได้อยู่ได้กินอิ่ม
อ่ะ ก็เป็นเลข304 หรือว่า394
ครับ สองหางนี่ล่ะสอง
นะครับคุณผู้ชมสองหางให้ตัดเหรียญกันเอาเนาะ
ตัดเล่นเอาอีกครับถ้าเลขสองโต๊ะก็34นั่นล่ะ
ครับผม ครับเลข34นั่นแหละง่ายๆ
34ง่ายๆ